Let the first sound you hear
ในวันนี้ ทางพ่อแม่และก็ผมในฐานะที่ได้รับมอบหมายเป็น
be a beating heart.
เฒ่าแก่ในพิธีการสู่ขอ
It's beating bright, it's beating bold.
น้องสุ นะครับเพื่อจะแต่งงานกับคุณหมอเติ้ลนะครับซึ่งเป็น หลานของผมแล้วก็
In your eyes.
เป็นลูกของทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ เราก็จึง เดินทางมาในวันนี้เพื่อจะได้ สู่ขอให้เป็นทางการแล้วก็ ต่อหน้าสักขีพยานที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับไมตรีของพวกเราที่มาในวันนี้นะครับ
ขอบคุณที่คุณหมอ รักและก็ดูแลน้องสุได้เป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณแขกที่มา ร่วมงานในวันนี้นะครับถือว่ามาเป็นสักขีพยานให้กับน้องๆทั้งสองคนแล้วก็ขอบคุณ ด้วยความจริงใจแล้วก็ขอบคุณด้วยความเคารพนะครับก็ยินดีต้อนรับเขยคุณหมอ เข้าสู่ครอบครัวของพัฒนสิริด้วยความยินดียิ่งนะครับก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
So be kind,
กินข้าวเสร็จล้างจาน
have courage, treat yourself with dignity.
อย่าลืมเสีย ซักผ้าด้วยกวาดบ้านด้วยอย่าทำเพลีย
Walk tall, speak sweetly,
ขอให้เจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวนะคะรอด
be brave
ห้ามโดนเอาผ่านไปแล้วหนึ่งไปค่ะห้ามโดนนะคะไปสองเฮ้ยเฮ้ย
เป็นประจำมันทำให้เป็นนิสัยว่า Happy wife happy life.
ไทย
ภาษาไทยค่ะบอกรักดังๆเลยค่ะ
เติ้ลรักสุ
เอ๊
May you find that your heart, it burns as big as your mother's, and your smile just as bright. Remember grace when you fall and turn to shadows like your father, and the words to make it right, make it right. To be kind, have courage, treat yourself with dignity. Walk tall, speak sweetly, be brave enough to leave. 'Cause when you're caught in the darkness, That comes over me. Remember, yours is a light, and the darkness cannot be. That yours is a light, and the darkness cannot be.
ก็กล่าวสวัสดีเป็นทางการนะครับ แล้วก็จะขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ ให้เกียรติมาร่วมงานในงานแต่งงานในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็กล่าวสวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอันดับแรกนะคะก็ขอขอบคุณนะคะพ่อแม่ของพี่เติ้ลนะคะแล้วก็แม่ของหนูนะคะแล้วก็พี่เติ้ลเองนะคะที่ทำให้งานแต่งของเราวันนี้นะคะเกิดขึ้นมาในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
In the rising and fall of the mountains in your breath, there are dreams, there are dreams. Remember, yours is the heart that paints the world the very best in the colors of your life.
ก็ อยากจะ ขอบคุณ ที่ อยู่ด้วยกันดูแลกันมา ตลอดระยะเวลามาประมาณเกือบ10 ปีนะครับ แล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มีให้นะ แล้วก็ หลังจากนี้จะตั้งใจสัญญาตั้งใจว่าจะทำมาหากิน <laughs> แล้วก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ครับ
That yours is a light, and the darkness cannot be.
ค่ะก็อันดับแรกก็ขอขอบคุณพี่เติ้ลนะคะที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ ทุกๆอย่างขอบคุณทุกๆอย่างที่มีให้กันทำให้กันนะคะต่อจากนี้ไปนะคะก็จะทำ หน้าที่เป็นภรรยาที่ดีนะคะแล้วก็รักและดูแลพี่เติ้ล คนเดียวตลอดไปค่ะแล้วก็อยากให้พี่เติ้ลรักหนูคนเดียวตลอดไปค่ะ
Be kind, Have courage, treat yourself with dignity. Walk tall, speak sweetly, be brave enough to leave. 'Cause when you're caught in the darkness that comes over me, remember yours is a light, and the darkness cannot be. That yours is a light, and the darkness cannot be.
ค่ะก็ขอให้เพื่อนกับพี่เติ้ลมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็มีหลานให้เราได้ดูไวๆนะคะ